อะครูจวด
จริงๆมันเราดูฟังแล้วเหมือนสวนกระแสอยู่นะแต่ว่าเท่าที่ผม
อ่า ทุกโรงเรียนให้เด็กเรียนคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ป.1
ใช่ ตั้งแต่ป.1 แล้วจริงๆว่าเด็กทุกวันนี้ในโรงเรียนเองเนี่ยครูก็ให้เด็กเล่นเกมในโรงเรียนนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เลยกันว่าเราก็เลยว่างั้นมาช่วยกันงดไหมนะ นี่ทำไมต้องงดก่อนก็คือเราก็มีสาเหตุนะมีที่มาที่ไปด้วย คือผมเปรียบเทียบง่ายๆว่าเทคโนโลยีเนี่ย
ครูจวดกำลังบอกว่างดดูทีวีงดเกม
งด
งดคอมพิวเตอร์
ทีวีงดคอมงดมือถือ
โอ้โห
นะสามตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นเชิงลบหมดเลยนะ
แค่นี้ท่านผู้ชมก็อาจจะแบบ
โอ้ทำยากมากแล้วแค่ข้อแรกนี่ก็ยากแล้วนะ
ค่ะเพราะว่าเด็ก
แต่จริงง่ายนิดเดียว
เด็กกลับมาผู้ปกครอง เราเห็นเป็นเรื่องปกติมากเข้ามาเปิดทีวีดู
แล้วเด็กเองเขาก็เปิดเป็นเดี๋ยวนี้
อ่า เปิดเป็นเด็กป .1
เด็กอนุบาลก็กดทีวีเป็นเดี๋ยวนี้
เปิดคอมเป็นด้วยเข้าอินเทอร์เน็ตได้ด้วย
จริงๆต้องบอกเด็กเขาฉลาดนะจริงๆเขาเรียนรู้ไวเพราะฉะนั้นแต่ว่าเด็กเรียนรู้ผิดทางอยู่
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ที่บอกให้งดก่อนเพราะว่าเราต้องการให้เด็กเรียนรู้จากธรรมชาติก่อนเราก็เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับคนเกี่ยวกับอารมณ์ของตัวเองเกี่ยวกับการเรียนรู้จากสิ่งรอบตัว
ค่ะ ค่ะ
สิ่งใกล้ตัว
ค่ะ
แต่เทคโนโลยีนี่ต้องถือเป็นเรื่องลองเป็นเรื่อง ที่จะเริ่มเรียนรู้เนี่ยตามมาทีหลังคือไม่ใช่ไม่ดีแต่เขาต้องมี
ยังวุฒิภาวะยังไม่ถึงใช่ไหมคะค่ะ
จังหวะ ในการเรียนรู้ใช่ยกตัวอย่างพูดง่ายๆว่าเหมือนมีดเนี่ย
อืม
คุณ ดีสมมติคุณพ่อกับแม่เนี่ย มีดเนี่ยจริงเราถ้าเอามาใช้ประโยชน์เนี่ยมันก็ทำประโยชน์ได้เยอะใช่ไหมคุณกลางก็มีลูกอยู่กล้าให้ลูกถือมีดเล่นๆนะฮะไม่กล้าอยู่แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ ยังค่ะไม่กล้าเลยค่ะ
ถามว่ารู้ไหมมีดมีประโยชน์รู้มีดมีประโยชน์แต่สำหรับเขาแล้วเนี่ยยังไม่ถึงเวลา
ค่ะ ค่ะ
ที่จะใช้มัน
กลัวเดินไม่ดีหกล้มแล้วก็ทิ่มหรืออะไร
ใช่หลายอย่าง
ค่ะ
คือต่อให้เราสอนเขาแล้วก็ตามเนี่ยเราก็
ค่ะ
ไม่วางใจหรอก
ค่ะ
นะเพราะว่าถ้ามันพลาดเนี่ยมันอันตรายมากนะ
อืม
เทคโนโลยีจริงแล้วเนี่ยมันก็คล้ายๆกัน
ค่ะ
คือถ้าเกิดใช้ไม่เป็นเนี่ยมันก็เป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งได้
อืม
นะ อาจจะดูเหมือนว่าไม่รุนแรงเหมือนกับยาเสพติดที่เป็นพวกยาอียาอะไรยาบ้ายามาต่างๆแต่ว่า
ยาบ้า ค่ะ ค่ะ มันใช้เวลานาน
ผลเสียจริงๆแล้วไม่ต่างกันเท่าไหร่เลย
ค่ะ อ๋อ
<laughs> คือมันและจริงๆต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เสียเฉพาะเด็กคนเดียวด้วยมันกระทบกับหลายฝ่ายนะ
ค่ะ
นั้นอย่างทีวีคอมหรือว่ามือถือเองเนี่ยถ้างดได้ก่อนเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยเด็กได้เยอะมากเลยนะต้องบอกเยอะมากเลยจริงๆนะ
ค่ะ
ตั้งแต่สมาธิเขาจะกลับมา
ค่ะ
การเรียนรู้ในโลกที่กว้างขึ้นตัวอย่างง่ายในการดูทีวีเนี่ยเขาเด็กดูอยู่แค่นี้
จอสี่เหลี่ยม
จอสี่เหลี่ยมและระยะเดียวอยู่เป็นเวลานาน ดูตาเขาจะเริ่มปรับระยะอยู่คงที่แล้วก็การกวาดสายตาก็อยู่ระยะเดียวนะ
ค่ะ
พอทำมานานเข้าเนี่ย เวลาเด็กมามองสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเนี่ยกับธรรมชาติเนี่ยวิธีการมองเขาจะเปลี่ยนไปอันนี้สังเกตได้ชัดมากนะ
ค่ะ ค่ะ
คนที่ติดเกมหรือว่าติดทีวีมาเนี่ยดูปุ๊บรู้เลยว่าเด็กคนนี้ดูทีวีมาเยอะหรือเล่นเกมมาเยอะ
หมายถึงดูตาของเด็กเหรอคะ
ดูตาเด็กเรารู้เลยเพราะว่าวิธีการมองเนี่ยและการโฟกัสเขาเนี่ยมันผิดเด็กธรรมชาติ
ค่ะ อ๋อ
นะ
ค่ะ
แล้วเด็กพวกนี้สังเกตตามมาด้วยว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารเรื่องอารมณ์นะเรื่อง
อืม
การเรียกว่าปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะ
ค่ะ
รวมถึงเรื่องของการเรียนรู้จากกฎกติกาทางธรรมชาติต่างๆแล้วทำให้โลกทัศน์เขาแคบด้วยจินตนาการหายไป
ค่ะ
ความคิดสร้างสรรค์ไม่มีการทำอะไรยากๆไม่เอา
ค่ะ
ต้องการจะเอาคำตอบอย่างเดียวอะไรพวกนี้คือพวกนี้จะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
ผลเสียที่ตามมาเยอะมาก
ค่ะ
บางคนบอกว่าถ้าเรางดเลยเดี๋ยวมันจะเป็นการปิดโลกทัศน์ความรู้เขาหรือเปล่าบอกไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวผมจะมีข้ออื่นที่ว่ามาชดเชยให้นะ
อืม อืมค่ะ
จริงๆในปัจจุบันนี้ที่ถ้าได้ข่าวกันเมื่อไม่นานมานี้เขาก็มีการ จะเรียกว่าวิจัยหรือสำรวจก็แล้วแต่นะว่ารายการเด็กๆเองก็ตามเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยมัน เรียกว่าแฝงความรุนแรง
อืม
เกินครึ่งนะเกินครึ่งของรายการทั้งหมดที่เกี่ยวกับเด็ก
ภาพยนตร์การ์ตูน
แม้ทั้งโฆษณาก็ตามเนี่ยก็ยังแฝงความรุนแรงนะ
อืม
ทางกวก็คงกำลังคุมอยู่นะแต่ว่าก็หลุดมาได้ทุกทีก็เอาคงเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องผลประโยชน์ส่วนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นกลุ่มแรกนะ เอาเป็นว่า เอาสรุปคร่าวๆตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับกลุ่มแรกเพราะถ้าลงละเอียดได้คงไม่พอแน่เลยแค่กลุ่มแรกนี่ก็เยอะแล้ว
ไม่สามารถลงรายละเอียดได้ คงจะไม่พอค่ะ ค่ะ
จริงๆผมเคยให้เด็ก ประเมินกันเองด้วยซ้ำว่าอย่างมือถือเองเนี่ยที่เขามีการใช้กันทุกคนทุกวันนี้เนี่ย ข้อดีคืออะไรและข้อเสียคืออะไรทุกคนก็จะบอกว่ามีข้อดีเขาอย่างนี้เนี่ยเวลาอย่างนี้อย่างนี้ข้อเสียมีไหมข้อเสียก็มีเนี่ยถูกแม่ว่าเวลาแบตหมดโดนอย่างนี้ชอบปิดมือถือเวลาไม่รับเวลาอย่างเงี้ยก็จะมีข้อเสียอยู่เนี่ยโดนว่าโดนตำหนิอะไรบ้าง
ค่ะ
ถ้าชั่งน้ำหนักระหว่างข้อดีข้อเสียเนี่ยอะไรเยอะกว่ากันเนี่ยเขาก็นั่งนึก จริงข้อเสียมันก็เยอะนะ ข้อดีมันก็มีนะ
ค่ะ
อะไรเยอะกันดีแต่ผมบอกว่าแต่ที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยไอ้ข้อเสียมาไอ้ข้อดีที่เขาบอกเนี่ยมันก็คือข้อเสียด้วยแนวเดียวกัน
แต่ อืม
นะ
แต่เขาก็มอมเมามากตอนนี้มีทั้งฟังเพลงได้ดูทีวีได้
การที่เป็นเรื่องของการตลาดละเป็นเรื่องทำให้ฟังก์ชันมันเยอะแล้วก็การว่า
อืม แค่ความจำเป็นที่จะติดต่อกันมันไม่ใช่แล้ว
มันเหมือนกับว่าเหมือนอันเดียวคุ้มแล้วไงอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าก็ แต่ว่าผลเสียมันตามมาเยอะกว่าไง
ค่ะ
จริงๆ concept ในการคิดเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันคล้ายๆกับสมมติว่าเรา มียาตัวหนึ่งเนี่ย สมมติรักษา อะไรโรคเอดส์ได้อะนะแต่ว่าคนจะแพ้ยาเนี้ย ประมาณ 10%
อืม
คือแพ้นี่คือตายเลยแต่ว่ายานี้ควรจะผลิตออกมาไหม
ถ้าพูดถึงสิทธิมนุษยชนน่ะนะคะค่ะ
โดยหลักการแพทย์บอกต้องห้ามผลิต
ใช่
ถามว่าไอ้ 10% ที่ว่ามันแพ้ได้แล้วก็ตายเนี่ย
มันก็คือการฆ่ามนุษย์เหมือนกัน
แล้วถ้า 10% นั้นคือลูกเราล่ะ
อืม
นะใครจะยอมนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องไปหาวิธีใหม่สิไปหาวิธีใหม่นะแต่อีก
อืม
90% ว่าเอ้าถ้าอาจจะเป็น 90% ก็ได้ไงแต่ว่าใครจะรู้
อ่า ค่ะ
จะเสี่ยงไหมบางคนว่ายอมเสี่ยง
ค่ะ
แต่จริงโดยหลักแล้วแต่ว่ามันไม่ควรจะต้องเสี่ยงไง
อืม
มันควรจะหาวิธีที่ดีกว่านี้
ค่ะ
นะเหมือนกันเนี่ยคอมพิวเตอร์มันก็ดีนะทีวีมันก็มีความรู้นะ
ค่ะ
แต่จริงมันมีวิธีอื่นด้วยไง ที่เราสามารถทำได้ นะ
ค่ะ
อ่ะมาดูข้อต่อมาเช่นข้อ2กลุ่มแรกคือกลุ่มเทคโนโลยีที่
ที่เราควรงด
เด็กยังไม่มีวุฒิภาวะพอที่จะใช้มันก็อย่าเพิ่งใช้บางคนว่าเอ้ยอย่างนี้ไม่ได้ผมว่าเอางี้ไหมผมสอนเรื่องการใช้ปืนให้เด็กเอาไหม
ค่ะ ค่ะ
บอกเอ้ยไม่ได้ปืนมันไม่เหมือนกันนะจริงแล้วเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
ก็สมมุติข้อ2ต่อแล้วกันเป็นเรื่องของผมก็บอกต่อว่าเรามางดการอ่านการ์ตูนกันด้วย ผมโอ้โหอันนี้อีกเรื่องใหญ่เรื่อง
การ์ตูนที่โอ้โฮ ค่ะ
งดอ่านการ์ตูนเลยเหรออะไรเงี้ย
ถ้าเราไปห้างใหญ่ๆชั้นล่างนะคะจะมีการ์ตูนหลากหลายมากเลย
แต่ยกเว้นเรื่องหนึ่งยกเว้นนิทาน นะยกเว้นนิทาน
นิทานที่
ที่เป็นพวกตัวอักษรตัวหนังสืออะไรเงี้ยนะ
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะอาจจะ
นิทานอีสปอะไรของพวกเราค่ะ
พวกนี้ยังดีอยู่หรือเป็นพวกวรรณกรรมอะไรเงี้ยยังโอเคนะพวกนี้เป็นยังเสริมสร้างเรื่องภาษาเรื่องจินตนาการเด็กอยู่บ้างนะ
ค่ะ ครูชุดหมายถึงการ์ตูนที่มีภาพเยอะๆ
การ์ตูนญี่ปุ่นการ์ตูนอะไรพวกนี้การ์ตูนเกาหลีอะไรต่างๆนะ
ค่ะ โอ้ญี่ปุ่น รุนแรงค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะแฝงหลายๆอย่างเข้ามาเช่น
ค่ะ
มีแฝงเรื่องทางเพศเข้ามาเกี่ยว
ใช่ใช่
ความรักเรื่องความรุนแรงเยอะแยะเลยนะภาษาอีกเต็มภาษาที่เป็นเชิงของภาษาวัยรุ่นที่เสียๆเนี่ยก็มีเยอะนะ
ค่ะ อืม
ที่งดบางคนก็บอกว่าแต่เดี๋ยวนี้หนังสือการ์ตูนที่เป็นความรู้ก็เยอะนะ
ค่ะ
ก็อันนี้ผมเรียกเป็นการตลาดนะ
อืม
เพราะจริงๆแล้วถามว่าเด็กอ่านไหม เด็กไม่ได้อ่าน
อืม ไม่ได้อ่านค่ะผู้ใหญ่ชอบซื้อไปไว้ให้ลูกแต่ว่าลูกไม่ได้หยิบมาอ่าน
เพราะ ใช่ ฉะนั้น เราอย่ามาหลอกตัวเองกันไงว่าจริงๆเด็กไม่ได้อ่าน
อืม
เด็กไม่ได้อ่านในส่วนที่เป็นความรู้
ค่ะ
นะเด็กดูเฉพาะรูปนะ
อืม
และการอ่านหนังสือการ์ตูนนานๆเด็กจะทำให้เป็นเด็กที่เป็นคนที่รออะไรไม่เป็น
อ๋อ
นะเพราะว่าพออ่านหนังสือการ์ตูนเนี่ยมันจะจบเร็วเขายิ่งอยากรู้ว่าตอนจบคืออะไรเนี่ยเขาก็ยิ่งพลิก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 อ่านดูแต่รูปแล้วก็ตีความเอาเอง
อืม
ข้อดีอาจจะมีบ้างตรงที่เขาฝึกตีความ
ค่ะ
จากรูปแต่ข้อเสียนี่ตามมาเยอะมากนะแล้วสุดท้ายพอจบเร็วปุ๊บอ่านเล่ม2ต่อเดี๋ยวนี้มันมีซีรีส์เลยเนี่ย
ค่ะ เป็นซีรีส์10เล่มจบ
เด็กหมกมุ่นอยู่กับการอ่านหนังสือการ์ตูนเลย
ไม่จบไม่ไปไหนเหมือนคนดูซีรีส์เกาหลีทั้งวันทั้งคืน
ไม่จบไม่ไปไหน บาง คนก็บอกว่านี่เห็นไหมเขามีความมีสมาธิไงเขาก็ตั้งใจอย่างน้อยก็ฝึกเรื่องรักการอ่าน
อ๋อ
บอกว่าไม่จริงเขาไม่รักการอ่าน
อืม อืม
ไม่เชื่อลองไปอ่านหนังสือสิเขาไม่อ่าน
เดี๋ยวนี้เขารณรงค์ให้คนไทยอ่านหนังสืออะไรก็ได้ขอให้อ่าน
อันนี้หนังสือการ์ตูนที่คนมองว่าน่าจะให้เด็กอ่านเพราะว่ามันดึงดูดเด็ก
อืม
เป็นการเริ่มต้นที่ดีทำให้เด็กเริ่มต้นเปิดหนังสืออะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
แต่จริงก็บอกว่ามันมีอีกหลายวิธีที่ทำได้
อืม
นะ
แต่เขาเลือกวิธีง่ายๆค่ะ
อันนี้หนังสือการ์ตูนเองเนี่ยพอเด็กคืออันนี้ ต้องบอกว่าถ้าคนช่างสังเกตนะไปดูจริงๆก็ได้นะเด็กว่าจริงๆแล้วเด็กไม่ได้อ่านตัวหนังสือ
ดูภาพ
นะ เด็กดูแต่ภาพ
ค่ะ
ผมก็เลยยกตัวอย่างเด็กที่อ่านหนังสือการ์ตูนเนี่ยผมก็เอาหนังสือการ์ตูนเขาเนี่ยมาเลยแล้วผมก็ถามว่า นี่เธอทำไมทางนี้ผมถามว่าคำพูดนี้เป็นคำพูดของใครพูดกับใคร
อืม
แล้วทำไมถึงพูดประโยคนี้
อา ค่ะ
มีเจตนาอะไร เอ้าใครจะไปจำได้ไม่ได้อ่าน ไม่รู้หรอก
อา
นะ ผมก็เลยว่าอ้าว งั้นเธอถ่ายครูจ๊วดเอาบ้าง
ค่ะ
ว่าในหนังสือคำพูดในเนี้ยครูจ๊วดไม่ได้อ่านหนังสือการ์ตูนเล่มนี้มาก่อน
ค่ะ
นะแต่ให้เธอถ่ายว่า คำพูดของคนนี้ใครก็ได้เป็นตัวละครตัวไหนแต่ก่อนที่จะบอกว่าให้ครูจ๊วดตอบเขาเนี่ย
เป็นตัวละครนะของใคร ค่ะ
ช่วยบอกตัวละครให้ฟังก่อนว่ามันมีกี่ตัวแต่ละตัวชื่ออะไร
อา ค่ะ อืม
แล้วนิสัยเป็นยังไง
คาแรกเตอร์ค่ะ
character เป็นยังไงเขาก็บอกมา4ตัว
ค่ะ
เสร็จแล้วเขาก็เริ่มเลยเปิดหน้ากลางเลยเนี่ยพูดประโยคนี้มาถามว่าใครพูด
อืม
ผมก็นั่งนึกน่าจะคนนี้พูดเขาถูกรู้ได้ไง
อืม
ยังไม่ได้อ่านแล้วรู้ได้ไงอ้าวเขารู้จากนิสัย
ค่ะ
เสร็จแล้วเขาก็ต่อเขาก็มาเอาทายอีกครูนึกว่าฟุก ทายไปอีก เกือบ10คำ10ประโยคเนี่ยผมก็ถูกหมดเลยเนี่ย
อืม
เขาก็เลยเฮ้ยเอามั่งสิเอามั่งสิ คราวนี้ผมทายเขาก็ตอบไม่ถูกมั่งถูกมั่งไม่ถูกมั่งอะไรเงี้ยเพราะมี4ตัวเองมีไซส์4ตัว
ค่ะ
กลายว่า ก็ผมก็ตุ้นให้เด็กเกิดการอ่านตัวอักษรมากขึ้น
อื
คือถ้าเราเลือกเขาเลิกอ่านไม่ได้ก็ต้องทำให้เขาอ่านจริงๆ
ม ก็ เบี่ยงเบนค่ะ
ต้องทำให้เขาอ่านจริงๆนะ
อ๋อ
แต่จริงๆมันก็พูดยากไงเพราะว่าอ่านที่ทำให้เขาอ่านจริงๆเนี่ยเขาก็อาจจะอ่านได้ไม่จริงทุกครั้ง เพราะมันความที่อยากรู้ตอนจบเนี่ย มันดึงดูดมากกว่า
อืม
นะ